มาหลุดมาแล้วมารักมาหลุดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับพบกับช่องมารัก
มารุจ้า
ครับผมกับรายการส่อล่อเมื่อนี้นะครับผมสิพาไป
อาณาจักรประถมบันเทิงศิลป์
เฮาสิเข้าไปเบิ้งนะครับบ้านพักประถมบันเทิงศิลป์มีอีหยังแน่นะครับผม
มีอะไรบ้างอยู่ในนั้น
ไปเบิ้งกันครับไป เย้ถึงแล้วนะครับผมดีนะครับหน้าบ้านพักประถมบันเทิงศิลป์นะครับทุกคน
นี่ไง
เข้าไปกัน นี่นะครับขอมาแล้วนะครับก็จะเป็นห้องพักอยู่ข้างสำนักงานนะครับ
ใหญ่มาก พี่น้องคะ
ห้องพระหรือวัดเนี่ย
ห้องพระหรือวัดค่ะใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากๆเข้ามาถึง
วันนี้ใส่เสื้อสีถูกนะสีขาวเพราะว่าท่านเจ้าที่ท่านชอบสีขาว
แน่
ไหว้พระก่อนค่ะ
บริเวณนี้นะครับเป็นบ้านหลังเก่าเหมือนบ้านน้องแต้ว
นี่บ้านหลังเก่าค่ะเป็นบ้านไม้หลังเก่า2 ชั้นค่ะนี่คือบ้านหลังเก่า
แมนสมัยตะกี้ซ้อมรำอยู่ข้างในนี่ครับ
แมนจ้าว่า
อาจจะหกแน่นิดน้อยข้างในนะครับเพราะ
แต่ว่าดู
ใส่เก็บของ
แม่อีปลูกสิคะดูแม่อีซื้อบ้าน นี่ห้องครัวค่ะ ตอนนี้ว่างค่ะตอนนี้ไม่มีใครทำอาหารเพราะว่าไม่ได้เป็นช่วงซ้อมก็ถือว่าสะอาดดีนะคะแต่ว่านี่บ่มีผู้ดูแลแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะห้องครัวที่ใหญ่
แมน ได้ยินข่าวว่ากับเขาอยู่หม่องนี้คือ
อยู่ดีกินแซ่บอันนี้บ่ได้อวยค่ะที่ว่าเป็น ที่ทำงานที่หนึ่งที่อุดมสมบูรณ์มากๆแมนค่ะเก็บอุปกรณ์
ว้าว ห้องเก็บอุปกรณ์ห้องเก็บ
โชว์อลังการพี่น้อง
ใช่ติดเพชรติดอะไรใช่แล้วก็เป็นห้องซ่อมบำรุงด้วย
ส่วนหนึ่ง อ๋อใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่ทำอย่างอยู่ครับ โอ้เห็ดปอกข้อ
ปอก
เฮ็ดตลอดเวลาเลยป่ะแม่เฮ็ดทุกมื้อพ่อมันบ่
แล้วจะบอกว่า อยู่นี่กินนี่แล้วอบอุ่นเทเดอร์ไฟของชูแต่ก็เคยมากินข้าวน้ำเพิ่นคือกัน
แม่รู้สึกยังไงกับหัวหน้าฮักหัวหน้าบ่ ฮักเราเฮ็ดหยัง
เราใจดี ไม่อยู่แล้วใจดี
อ๋อ
นี่เพีย
นี่นะครับดูแลห้องชุดแล้วก็ชุดเสื้อผ้าต่างๆของแดนเซอร์และนักแสดงด้วยนะครับ
อ้าวนั่นไง
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ประถมบันเทิงศิลป์ที่ดีอย่างหนึ่งเนาะครับพี่แต้วครับ
แมนจ้ะ
เป็นหมอลำที่แบบว่าลงทุนมากๆเลยนะครับกับการตัดชุดนะครับ
ดีแต่เคยได้ยินข่าวว่าถ้าเกิดว่ามีเพลงหนึ่งเพลงไหนที่ชำรุดหน่อยๆแม่อิ๋วสิบ่มาแก้แม่อิ๋วสิโละ
ครับ แล้วการรู้สึกว่าเขากับเพลงนี้ก็คือเปลี่ยนเลย
โละ บ่มีว่าไปแก้แขนนะไปแก้คอนะบ่มีคือโละแล้วก็ตัดใหม่
อ่า อืม
ทำใหม่หมดเลยบ่ได้เสียดายอีหยังเลยกับการเป็นแม่อิ๋ว
อืม
อีหลี
ถือว่าทุ่มทุนสร้างจริงๆนะครับผม่ประถมบันเทิงศิลป์
ใช ค่ะ
พี่แต้ว
ค่ะ
ห้องนี้ คือห้องเก็บชุด
มีใครอยู่ข้างในไหม
<laughs> เก็บชุดเข้าไม่ได้
เก็บดูสิ
เขาล็อกไว้นะครับ
เขาไปบ่ได้เพิ่นล็อกไว้ค่ะ
โอ้ย ใหญ่และกว้างมากชิปเฮ้ย ตรงนี้คืออะไรพี่แต้วหอพักใครเนี่ย
อันนี้คือ หอพักแดนเซอร์จ้า
โอ้โห
เพิ่นบ่ได้ให้นอนแบบว่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ให้นอนซุ่มเจ็ดซุ่มแปดเลยเห็นบ่
<laughs> ก็เป็นหอนอนอีกเหมือนกันฝั่งนู้นก็เป็นหอนอนอีกนะครับ
อัน
ตรงนี้ก็เป็นหอนอน
นั้นห้องทำ
แต่
หัวเครื่องอะค่ะหัวแดนเซอร์นะนู่นทางนู้นเห็นบ่
อ๋อ อ่า เข้าไปซ่องเมืองของแดนเซอร์ป่ะ
เฮ้ย ย่านเพิ่นนอนอาปาก
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เอออันนี้นอนได้อยู่
เออเป็นห้องที่ใบบัวอยู่กัน กี่คนคนละกี่
ห้องละกี่คนคะ
ห้องละกี่คน ห้องละสี่คนอึดอัดไหมครับ
เออ
น้ำไฟสะดวกดีไหมครับ
สะดวกดีมาก
อ๋ออยู่ฟรีไหมครับ
อยู่ฟรีกินฟรีจ้ะ
หัว
อันนี้ห้องยังกับพี่แต้ว
อันนี้ห้องเฮ็ดหัวของแดนเซอร์ค่ะหัวที่อลังการอลังการที่พวกเขาเห็นน่ะ
อื
อันนั้นที่ผ่านมาคือห้องทำชุดอันนี้คือห้องทำหัว
ม อื
เนี่ย
ม
อุปกรณ์การทำหัวที่สวยๆที่เราเห็นกันนะคะเฮ้ย เขาเรียกว่าผีชีวัดสามค่ะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยแม่นเบิร์ดได้ค่ะพี่น้องอุ้ยปีหน้าเราเปิดด้วยสีเขียวเหนียวซับอะ
อืม ปีหน้าสีเขียวคงจะมาแรงนะครับ
สีเราไง
ว้าวนี่ก็ถึง
อันนี้
บริเวณภายใน ชั้นแรก
ชั้นแรกอันนี้มี3 ชั้นอันนี้รู้ไหมคะชั้นอะไร
ใช้ทำอะไร
ซ้อมล่ำค่ะพี่น้อง
อืมนี่ก็จะเป็นที่ซ้อม
อันนี้ก็คือหมองอีพ่มค่ายนางเทียน ฮึบฮึบมาค่ะ
<laughs>
มีชั้น2นะคะนี่ชั้น2ทั้งหมดมี3ชั้นค่ะ
อืม เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดบริเวณของชั้น2แล้วครับ
แมนจ้า
ครับผมว่ามีอีกอย่างกันแน่นะครับชั้น2เปิดประตูออกมานะครับ ว้าวเขาให้ ก็เป็นบริเวณของห้องรับแขกแขกบ้านแขกเรือนหมอลำคณะใด
แมนจ้ะ ขออนุญาตนั่ง
อ่ะ หมอลำ
ค่ะค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะอะไรประมาณนี้
<laughs> หมอลำคณะใดนะครับผมที่เขามา พบปะกับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์แขกรับเชิญศิลปินท่านใดนะครับผมที่เขามาหาทีมงานประถมบันเทิงศิลป์เขามาร่วมงานกับประถมบันเทิงศิลป์นะครับกระแสห้องนี้เป็นห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งนะครับผม
แมนจ้ะ แอร์เย็นช่ำๆ
แมนครับ
เพื่อจะได้คุยกันสนุกสนุกนี่ค่ะ
แมนอันนี้ก็เท่ากับเวลาซ้อมเท่ากับมาลักนอนนำ
แม่หนูเคยนอนหลับหอดหาโมงแรกแล้วจริงๆ
<laughs> และห้องนี้นะครับผมได้บริเวณชั้น2นะครับกักกันไว้เพื่อจะเป็นห้องอัดเสียงในน้ำแต้ว
เหรอ เป็นห้องอัดเสียงค่ะอันนี้เป็นห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งของชั้นสองนะคะ
<laughs> ครับผม ชั้น3นะครับพี่แต้ว
ชั้นสามค่ะใช่
ห้องปูอ้อนะครับที่ห้องนับถือนะครับ
ใช่ค่ะครูบาอาจารย์
ผู้ใด แมนครับก่อนสิลองก่อนสิล่ำนะครับพ่อต้องมาไหว้พระอยู่ข้างเทิงนี้ก่อน
บอกไงว่าก่อนที่ซ้อมล่ำค่ะวงประถมบันเทิงศิลป์ต้องขึ้นมากราบพระก่อน
ใช่แล้วแล้วก็
แล้วก็ไหว้พระทุกเย็น
มีการเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยทุกวัน
แม่ ทุกวันค่ะเหมือนกับวันพระ
ครับน้ำชานี่เปลี่ยนเสมอเนี่ย
เปลี่ยนซุมือบ่แม่นแค่ว่าวันพระนั่น
พอเงิน สงสัยของคนที่เขามาไหว้พระนะครับ
เลขข้างหลังก็คือ 410 นะคะ
นั่นไง
อันนี้เก็บได้อีหลีได้ค่ะพี่น้องเก็บได้อีหลีเอาไว้ตรงนี้แหละ
ใช่ตอนนี้เราจะขึ้นมาดาดฟ้าดูนะครับ เราก็จะเห็นอาณาจักรทั้งหมดของทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
ว้ายไปเล่นหมากเก็บ
สุดยอด
เอาก็ดีแท้ โอ้โหอันนี้คือชั้น
อุ้ย
สี่ ดาดฟ้านะคะนี่
นี่เขาจะเห็นหมดนะครับ
ห้อนตีน
อาณาจักรประถมบันเทิงศิลป์นะครับจะเห็นได้นะครับผมอยู่ที่ชั้นนี้นะครับเป็นจังไดนะครับพี่น้อง
นี่คือชั้นดาดฟ้าจริงค่ะ
เห็นวิวหมู่บ้านผือพร้อมนะครับ
อุ๊ยเห็นหมดเลยอะพี่
ใครมีปัญหาก็มาเคาะประตูเลยนะครับนี่ด้านบน
แม่แม่แม่เบอร์ขึ้นแน่ประมาณนั้น
สิเว้าตำนานบ้านหลังเก่าให้ฟังพี่น้อง เป็นบ้านหลังแรกที่เบนเข้ามาในประถมบันเทิงศิลป์และเบนได้นอน
ตั้งแต่ 10 ปีก่อนคุณบอก
13ต้องแต้ว
13 ปี
แม่ นี่เป็นนอนอยู่ห้องนี้
เอาเต้
ใช่
ห้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว นี่แหละครับ จุดกำเนิดของเบนมารุตประถมบันเทิงศิลป์ทุกคน
ตอนนี้เป็นห้องชุดไปแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ก็เป็นบริเวณในห้องสำนักงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับ
อีกห้องหนึ่ง
แมนที่ใส่เส้นสัญญาแม่นว่าแต่
แมนจ้า
ว่าจ้าง
ว่าจ้าง
เอามันคือเคียมแท้
ฮะ
มันคือเคียม
จ้ามันเดี๋ยวแต่สถานที่ต่อบทหายเคียมกว่าขาเคียมเลย บท
ฟาบ
แม่มาเนาะเนาะ
มันอยู่ที่สถานที่บางเทื่อไปพ่อสถานที่มันก็สิพาหนูเคียมไปเองแล้วบ่
มันมี เจ้าของที่บ่เนาะ
<laughs>
มากินเขาเด้อมากินเขาเด้อ
ครับ
พอดีแม่ซื้อเลี้ยงมาสู้กินด้วย
เข้าไปถามความรู้สึกกันครับผมกับ
เออนี่เด็กก็ได้ซอ
ประถมบันเทิงศิลป์กับความภาคภูมิใจของประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมที่ตั้งอยู่หมองนี้เป็นอยู่หมองนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในจุดนี้ได้60 กว่าปีนะครับผมเพราะนี่เลยครับ ไปถามเมืองกันดูว่าเพิ่นรู้สึกจังไดถามจะค่ำนะพ่อ
เออเอา
พ่อดีใจบ่ครับกับ การได้เป็นหัวหน้าของประถมบันเทิงศิลป์นี่
แม่เพิ่นสิเสียเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นสิเสีย บ้านนี้ก็ โดยที่ว่า ครอบครัวนี่บ่มีผู้ใด สืบทอดบ่มีผู้ใดมาทางหมอลำเลย
ครับ
มาให้ว่าแม่นี่ส่งหนีหมด เราว่ามันลำบากมึงจะมาเป็นมันลำบากเราว่า
โอ้
บาดนี้ พ่อฮอดมื้ออีหลีบัด เพิ่นก็สิรู้จักเนาะว่าเพิ่นสิไปเนาะ
ครับ
เพิ่นคิดเสียดายว่าบ่มีคนสืบ จ่มให้ฟังซุมื้อซุมื้อขับรถให้เลาเนาะช่วงนั้นขับรถให้เลาญ้อนว่าเรียนจบมาใหม่ๆว่าสิกำลังสิไปทำงาน สิไปเป็นช่างอยู่บริษัทสี่แสง
ครับ
บาดนี้ก็ จ่มให้ฟังดูๆเลาเลยเสียพอดี บาดนี้ ก็เลยดันมาปีหนึ่ง ปีรุ่นมานั่นดันมาแม่เสียแล้วดันพาวงไปปีหนึ่ง
ครับ
คันบ่ทันก็บ่มีผู้พาไป ก็ญ้อนเจ้าของคลุกคลีนำแม่แหน่ก็พอสิรู้จักในคนในวงแหน่ก็ ดันไปปีหนึ่ง
ครับ
ปีรุ่นมาเนี่ยว่าตัดสินใจเป็นหมอลำนะ ให้มันถืกใจแม่เจ้าของซะนะซั้นดอก เพราะว่าแม่บ่มีผู้สืบว่าซั้นแม่
สักตั้ง
เลาเลย คำนี้มันได้อยู่ในใจตลอด
ครับ
ก็เลยว่า ได้เฮ็ดแทนแม่ได้เฮ็ดให้แม่ มันก็ดีใจแล้วเนาะ
ครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
แม่นภาคภูมิใจ
ภูมิใจเด้อมันบ่แม่นว่ากิจการน้อยๆไม่ใช่ว่าองค์กรเล็กๆแหม
แม่นแต่ลูกมาอยู่นำกันยังภูมิใจแทนพ่อแทนแม่
แม่นจ้ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ที่ให้บุกบ้านพักประถมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง
หอดทั้งเฮียนหอดทั้งลางหอด
บุกทุกแก่ทุกหมด
บุกสุเกียแล้ว
ว่าเมียก็โดนๆนะว่ามันเป็น
ว่าท่านเบิร์ดด้วยครับว่าท่านเด็กเบิร์ด
บ้านกลับบ้านแล้วแค่ไปได้มันไปบุก
มาสอรายการส่อหล่อของน้องแต้ว
ต้องของอายมารุด
ครับผมวันนี้ขอบคุณ
น้องได้เป็นประโยชน์มาเอารวด
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผมก็เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ
ช่วงท้ายแล้วจ้า
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เบิ้งกันจนจบคลิปเลยนะครับ ผมมื้อนี้นะครับได้ให้ความสุขความสนุกสนานกับพี่น้องซัมนี่นะครับ
ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับในบ้านพักด้วยค่ะ
ใช่แล้วในหูจักความรู้สึกที่แบบว่า
ของพ่อ
ถึงบอกถึงสีไห้พี่น้องว่าหันอุ้ย <laughs> ครับผมก็ต้องฝากนะครับ ผมช่องมารักมารุตนะครับในรายการ
ใช่ สลอ
กับพวกเราสองคนเบนมารุตประถมบันเทิงศิลป์ครับ
แต้วสุกิตรา ก็ศิลปินหลาย ๆ คนที่อยู่ในวงประถมบันเทิงศิลป์น้ำจ้า
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ